สวัสดีจ้า มาปากับยายปุ่นครัวนิกะก้องเห็นแล้ว วันนี้จะมาทำตอดไก่วิงแซ่บ นี่มาดูอุปกรณ์ขนาดนักเลย มีน้ำปลาสดหอยนางรม แป้งทอดกรอบ ไข่ พริกไทย สดอย่างโกเนี่ย
โซยุญี่ปุ่น
โชยุญี่ปุ่น ทาคุมิ
อ่า อย่างละช้อน
อย่างละ น้ำปลาจ้อนหนึ่ง อันนี้จ้อนหนึ่ง แป้งทอดกรอบสามจ้อนไข่หน่วยหนึ่ง
ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะ อ่า
มีอันนี้ทำน้ำมีซอสพริก ซอสมะเขือเทศ มีแป้งไอ
ผง
ผงโดนัท
ผงวิงแซบ
วิงแซ่บ
โอเคไปทำกันเลย
มาดูพี่น้อง มันนี่ยำทำมายำมักก็นะ อืม
หมักไก่
มาไก่ อันนี้ไก่
ประมาณแปดเก้าชิ้นนะ
แปดเก้าน่อง น้ำปลาจ้อนหนึ่งก็เขาทำหลายเขาก็บวกขึ้นไป นี่ทำน้อยเดียว น้ำมันหอย จ้อนหนึ่ง ขยำไม่เข้ากัน กินของสมัยใหม่ลูกพี่น้องเอ้ย พริกไทยด้วยใส่พริกไทยนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะ ซอสนี่ประมาณจ้อนหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะ ขยำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไข่หนึ่งลูก หมักไว้สักสิบนาทีสิบห้านาทีนะพี่น้อง แล้วก็ไปตอดใส่แป้งให้มัน แป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าเบาๆ
เอาผงมาคลุก
ประมาณสองจ้อน ใส่หลายมันจะเค็ม อืม โอ้ เอาเนี่ย เราเอาไปตอด เมนูสมัยใหม่ก็เขาได้ดู
เด็กเบื่ออาหาร
ละอ่อนไปจนบอกให้กินข้าวกินน้ำกันอยู่ฮะเนาะ ไก่ นี่ทอดลงไป ทอดสองปีนึง
ว้าว ว้าวหอม
นี่ เหลืองเสียเลย
ใช้ไฟแรงมากไหมนะป้า
กรอบนอกนุ่มใน
ไฟประมาณไหน ไฟกลาง ไฟแรง
ประมาณกลางกลางเก็บแห้งนะแห้งแต่กับบดี อ่อนล่ำก็มันบกรอบ แล้วนะ น่าเคี้ยไหม หั่นมะเขือส้มมะเขือเทศไปตกแต่งก่อน ให้สวยงาม น่าดูรับประทาน นี่ เอาผงมาโหยเห็นโอ้เพิ่มความลำ นี่นี่ก็เสร็จแล้วนะพี่น้อง ไปเนี่ยไปทำกันดูเด้อจำอย่างก็ทำมันไม่ได้ยากเมื่อเขา เมมไปให้ใต้คลิปมันนะแต่อยากรู้ว่าใส่อย่างเดไม่ใส่แมงหันแมงนี่
ไก่วิงแซ่บสไตล์ญี่ปุ่น
ไก่วิงแซ่บสไตล์บ้านเฮา ฝากจอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวนิกะก้องยายปุ่นเด้อเป็นกำลังใจเด้อ ค่ะขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย